คุณคะ ลูกอยากกิน เค เอฟ ซี เราไปกิน เค เอฟ ซี กันค่ะ
ได้ดิดีป่ะน้ำฟ้าไปกิน เค เอฟ ซี ลูกป่ะ
พ่อคะ หนูไม่อยากไปกิน เค เอฟ ซี แล้วค่ะ
ไม่ไปก็อยู่เฝ้าบ้านละกัน
แล้วมาม่าคุณจะไปทำอะไร
ฉันกำลังจะเอาไปทิ้งค่ะ
เดี๋ยวหนูช่วยทิ้งให้เองค่ะ
น้ำฟ้าหนูแน่ใจว่าจะไม่ไป
ใช่ค่ะ หนูอยากอ่านหนังสืออยู่ที่บ้าน
โอเคงั้นพ่อกับแม่ไปนะ ที่รัก ที่รักก็ลืมกุญแจอ่ะ ขอแป๊บนึงนะ
ค่ะเร็วๆนะคะ หวานไหมลูก หวานไหมลูก
แม่คะ หนูอยากกินมะม่วงค่ะ
เธอกวาดพื้นกับล้างจานเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
งั้นเธอก็ไปล้างห้องน้ำต่อเลยไป
แต่ว่าหนูอยากกินมะม่วงค่ะ
ไม่ให้กิน
คุณน้อย คุณทำอย่างนี้กับลูกผมได้ยังไง ตลอดที่ผ่านมาผมยอมคุณทุกอย่าง คุณลองคิดดูนะ ว่าผมรัก และดีกับคุณกับลูกแค่ไหน ผมรักลูกของคุณเหมือนลูกของผม ผมไว้ใจคุณ ให้คุณมาอยู่กับผมเพื่อดูแลผมกับลูก แต่คุณทำกับลูกผมอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าคุณไม่รักลูกผม ผมก็ไม่จำเป็นต้องมีคุณต่อไป คุณเก็บข้าวของแล้วย้ายออกจากบ้านผมไปเลยนะ
พ่อคะ พ่อไม่ต้องทะเลาะกับแม่หรอกค่ะ ขอแค่พ่อกับแม่รักกันแล้วมีความสุข แค่นั้นหนูก็พอใจแล้วค่ะ
พ่อขอโทษนะ ที่ไม่ได้ใส่ใจ และไม่มีเวลาดูแลหนู ต่อไป เราจะอยู่กันสองคนพ่อลูกนะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า
อ่าทุกคนครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมเลี้ยงเองนะทุกคนอย่าแย่งผมจ่ายนะ มา
ไอ้ ลูกนี้น่าสั่งเยอะกว่านี้หน่อยนะวันนี้
ขอโทษนะคะคุณลูกค้าพอดีบัตรของคุณลูกค้าวงเงินไม่พอค่ะ
เอาพี่เชน เดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงเองพี่เดี๋ยวรอบหน้าเชนก็เลี้ยงใหม่ เนาะ
ขออนุญาตนะคะ
ไหม เงินในบัญชีผมหายไปไหนหมด เมื่อวานผมไปกินข้าวกับเพื่อน เงินในบัญชีไม่เหลือสักบาท ผมขายขี้หน้าหมดรู้ไหม
ฉันจะไปรู้เหรอ ฉันไม่แตะต้องเงินของคุณเลยนี่
รีบโอนเงินคืนให้ผมเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปเลี้ยงเพื่อนคืน
แล้วค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านไม่ต้องจ่ายแล้วเหรอ
ค่าใช้จ่ายในบ้านผมก็โอนให้คุณทุกเดือนอยู่แล้วนี่ ตอนนี้แม้กระทั่งเงินสังสรรค์กับเพื่อนผมยังไม่มีสักบาทเลย คุณช่วยมีเหตุผลหน่อยได้ไหม
ผู้หญิงเราอะมันไม่ค่อยมีเหตุผลหรอก คุณไม่รู้หรอก
ทำไมคนงี่เง่าเลยวะ สวัสดีครับแม่
ลูก ทำไมลูกโอนเงินมาให้แม่อีกแล้วล่ะ แม่เคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ต้องโอนเงินมาให้แม่ก็ได้ ลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะ อยู่บ้านนอกอ่ะแม่ไม่ได้ใช้จ่ายอะไร
ผมไม่ได้โอนให้แม่นี่
อะอะไรนะ
อ๋อแม่ ไม่มีอะไรแล้วแม่ แม่ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ผมรักแม่นะ ครับ ไหม ขอโทษนะ คือว่าผม
ฉันมันงี่เง่าไม่มีเหตุผลคุณจะมาขอโทษฉันทำไม
ผมผิดไปแล้ว ผมไม่รู้จริงๆ เมื่อกี้แม่ผมโทรมา ผมเพิ่งรู้ว่าคุณโอนเงินให้แม่ผม เหมย ผมขอโทษจริงๆ แล้วใครจะไปรู้ว่าคุณเป็นห่วงแม่ผมแทนผมมากขนาดนี้
ก็ดูคุณตอนนี้สิวันๆออกไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนใช้เงินทีนึงก็ต้องสองสามพัน คุณเคยรู้บ้างไหมว่าพ่อแม่อยู่บ้านนอกต้องอดกินอดใช้ ถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้แล้วคุณจะมีเงินส่งกลับบ้านให้พ่อกับแม่เหรอ คุณฟังฉันนะ การกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นสิ่งที่เราต้องรีบทำ อย่ารอให้สายเกินไปแล้วมานั่งเสียใจทีหลัง กตัญญูต่อท่านตอนที่ท่านยังอยู่กับเรา ดีกว่าไปทำบุญให้ท่านตอนที่ท่านไม่อยู่กับเราแล้ว
ที่รัก ผมผิดไปแล้ว ขอโทษนะ มา เดี๋ยวผมพับต่อเอง คุณรีบไปพักผ่อนนะ
มันไม่ใช่พับอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย นี่ใช่ไหม